โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคย ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่า patch ที่อัปเดตในวันนี้ของเกม 7 บาปจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการอัปเดตของเกม 7 บาปต้องบอกว่าเราค่อนข้างที่จะคาดเดาไม่ได้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า 2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยมันจะอัปเดตทุกวันอังคารนะครับแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันก็เลื่อนเปลี่ยนเป็นวันจันทร์ครับส่วนครั้งนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนมาอัปเดตเป็นวันพุธนะครับปิดปรับปรุงในครั้งนี้นะครับเขาก็จะมีสิ่งที่อัปเดตใหม่อยู่ 2 อันครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นเพิ่มกิจกรรมสุ่ม Step Up ใหม่นะครับสำหรับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นระบบใหม่ครั้งแรกของเซิร์ฟ Global เลยนะครับไอ้กิจกรรม Step Up นี่แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเพิ่มกิจกรรม Hog Pass อันใหม่นะครับกิจกรรม Hog Pass นี้ก็ต้องบอกว่ารอบก่อนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเงินที่เติมไปก็เดี๋ยวมาดูว่า Hog Pass ในรอบนี้เนี่ยมันจะคุ้มเหมือนครั้งที่แล้วไหมนะครับหลักๆก็จะมีเพียงแค่ 2 อันตรงนี้นะครับส่วนกิจกรรมที่กำลังจะหมดเนี่ยก็จะเป็นรูเล็ตสนับสนุนการพัฒนานะครับอันนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปหมุนรูเล็ตแลกของกันด้วยนะครับ ก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตารางกิจกรรมใหม่ของสัปดาห์ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้กันก่อนดีกว่าก็อย่างที่คาดการไว้นะครับมันจะเป็นสัปดาห์แห่งการฟาร์มครับเพราะว่าเกมนี้จากการอัปเดตกิจกรรมนะครับทุกรอบเลยจะเห็นได้ว่ามันจะมีอาทิตย์ที่ลดพลังงาน 50% อาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะไม่มีลดพลังงานในการฟาร์ม 50% นะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มอัตรา drop gold 100%แทนอะไรพวกนั้นนะครับสำหรับวันที่ 7 กับวันที่ 8 ที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะเป็นการวนกลับมาอีกครั้งของพลังงานใน stage ฟรีลด 50% นะครับแล้วพอหมดพลังงานใน free stage 50% นะครับวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 เนี่ยก็จะมาต่อเลยครับกับพลังงานในหอคอยโซกาเลสลดอีก 50% นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรแล้วครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นซื้อเพชร1แถม1นะครับอันนี้ก็จะ reset เหมือนเช่นเคยนะครับเราสามารถซื้อได้แพ็คละ1ครั้งนะครับมีทั้งหมด5แพ็คด้วยกันแล้วก็ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม Hog Pass นะครับสำหรับ Hog Pass เนี่ยต้องบอกว่า เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าของที่แจกเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มกับเงินที่เติมนะครับแล้วไอ้ Hog Pass เนี่ยเราจะได้ตัวละครมาฟรีๆ2ตัวด้วยนะครับถ้าเกิดเราซื้อ Hog Pass ซึ่งมันจะเป็นตัวละครระดับ SR แล้วก็ SSR ครับสำหรับตัวละครระดับ SSR ที่เราจะได้ในรอบนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครเดลเดย์นะครับสำหรับความสามารถเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงกันอีกทีนึงก็สำหรับ Hog Pass นะครับครั้งก่อนใครที่เคยพลาดไปตรงนี้มันก็เป็นกิจกรรมที่เข้าใจง่ายนะครับก็คือมันจะมี quest ให้เราทำแล้วก็เก็บแต้มสะสมนะครับซึ่งถ้าเกิดเราแต้มที่เขากำหนดเนี่ยเราก็จะสามารถรับของรางวัลได้ครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแยกเป็น2ฝั่งนะครับฝั่ง normal แล้วก็ฝั่ง special ครับสำหรับฝั่ง normal เนี่ยทุกคนสามารถรับได้นะครับเพียงแค่แต้มถึงแต่ว่าฝั่ง Special เนี่ยเราจะต้องทำการซื้อ Hog Pass เพิ่มเติมนะครับเราถึงจะสามารถมาปลดรับของในฝั่ง Special ได้ก็ของที่ได้ก็จะตามนี้เลยนะครับสำหรับราคา Hog Pass เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเท่าเดิมนะของที่ได้ในรอบนี้ต้องบอกว่ารู้สึกว่าจะคุ้มค่ากว่าครั้งที่แล้วด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูนะครับจะเห็นได้ว่ารอบนี้เนี่ย มันจะได้เพชรทั้งหมด 30 เม็ดนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ มันก็จะยังมีของยิบย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอแห่งวิวัฒน์ระดับ SSR นะครับ รวมไปถึงตั๋วการันตีอัศวิน 7 บาป SSR อีก 1 ชิ้นด้วยนะครับ เพียงแค่ตรงนี้เนี่ยก็คุ้มแล้วครับ เรายังมีพวกขวดยา stamina เงิน แล้วก็วัตถุดิบเพื่อ awake ตัวละครต่างๆ พวกนี้อยู่ด้วยนะครับ อ๋อแล้วมันก็มีตัวละครระดับ SR อีกตัวที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คืออาเดนครับ ก็สำหรับฮอกพานะครับ ใครที่เติมเงินอยู่แล้ว ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับสำหรับผมเองเนี่ยก็น่าจะโดนนะครับสำหรับฮอกพาร์ต่อมาก็จะเป็นอัศวินใหม่นะครับ ก็คืออัศวินศักดิ์สิทธิ์เดลเดย์นะครับ ซึ่งอัศวินเดลเดย์เนี่ยก็จะเหมือนเดดเพียนะครับก่อนหน้าเลยที่มาพร้อมกับฮอกพาแล้วก็ตัวละครระดับ SR อีก 1 ตัวนะครับสำหรับตัวละครเดลเดย์นะครับ ถ้าให้พูดว่าตัวละครตัวนี้น่าปั้นขนาดไหนนะครับ เขาจะมีความสามารถในการทะลวงนะครับ skill ที่ 1 แล้วก็ skill ที่ 2 เธอจะสามารถทำให้พวกพ้อง taunt ได้นะครับ แล้วก็ยังเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตอีกด้วย ส่วน ulti เนี่ยก็จะสร้าง damage นะครับ พร้อมกับทำให้ศัตรูไม่สามารถได้รับเกจท่าไม้ตายเป็นระยะเวลา1 turn นะครับ แล้วก็ passive ของเดลเดย์ค่อนข้างดูน่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเธอจะสามารถมอบเอฟเฟกต์ลุ่มหลงให้กับศัตรู1รายใน PVP ได้นะครับ ถ้าเกิดเป้าหมายนั้นนะพยายามสร้าง damage ใส่เดลเดย์นะครับ ซึ่งไอเอฟเฟกต์ลุ่มหลงเนี่ยก็จะคล้ายๆ taunt ของการันเลยนะครับสำหรับเดลเดย์นะครับหลังจากที่ดู skill แล้วมันก็ดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับ น่าเอาไปใช้ใน PVP อยู่พอสมควรเพราะว่า passive เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำมาเพื่อ PVP โดยเฉพาะเลย ก็สำหรับตัวละครเดลเดย์นะครับ ถ้าเกิดเราไปดูจากเซิร์ฟญี่ปุ่นว่าตัวละครตัวนี้น่าปั้นขนาดไหน ต้องบอกว่าคะแนนของเดลเดย์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองพาไปดูเว็บที่ผมดูบ่อยๆแล้วกัน ก็จะมีเกมวิทนะครับกับ Alter Meta ซึ่งในเกมวิทเนี่ยคะแนนของเดลเดย์นะครับนี่ มันจะอยู่เพียงแค่ 7 คะแนนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาอีกเว็บหนึ่งครับ คะแนนของเดลเดย์จะอยู่ที่ 81 คะแนนนะครับ ซึ่ง 81 คะแนนเนี่ยความสามารถของเดลเดย์เนี่ยเขาจัดให้อยู่ในหมวดไหนนะครับ ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือโกเทอร์สีฟ้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะพอรู้นะครับว่ามันก็เก่งนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวละครหลายตัวที่เก่งกว่า แล้วก็ความสามารถดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนเนี่ยมันก็เลยไม่เยอะครับ ก็ใครที่จะปั้นเดลเดย์นะครับ ผมคิดว่าเก็บทรัพยากรไปปั้นตัวอื่นก่อนดีกว่า เพราะว่าคะแนนของเธอเนี่ยไม่ค่อยเยอะมากนะครับ นอกจากจะอวยจริงๆนะครับ ก็ปั้นได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่อวยเนี่ย ผมคิดว่าผ่านไปอัพตัวอื่นก่อนดีกว่า เพราะว่าของในเกมนี้เนี่ยมันมีจำกัดนะครับในการอัพตัวละคร ต่อมาก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เข้ามาในระดับ SR ก็คืออัศวินศักดิ์สิทธิ์อาเดนครับ ซึ่งความสามารถคร่าวๆของอาเดนนะครับท่าแรกเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติดพิษไปด้วย ส่วนท่าที่2เนี่ยก็จะโจมตีนะครับแล้วถ้าเกิดศัตรูที่กำลังติด debuff อยู่ก็จะโดน damage แรงขึ้นนะครับ ส่วน ulti ของอาเดนเนี่ยเขาก็จะสามารถโจมตีศัตรูได้ 1 เป้าหมาย แล้วก็ลดความสามารถด้านพลังชีวิตลง 40%ไประยะเวลาถึง 2 turn นะครับ
สุดท้าย passive นะครับสำหรับ passive นี่ค่อนข้างกวนนะครับ ชื่อ passive ก็จะบอกว่าหัวร้อนเหรอจ๊ะนะครับ <laughs> สำหรับ passive ของอาเดนเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เป็น passive ที่เรียกได้ว่าเอามาเคาน์เตอร์ Merlin เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า Merlin เนี่ยมันจะสามารถเพิ่มเกจตอนสู้ของทีมได้ 1 จุดนะครับ แต่ว่าอาเดนเนี่ยสามารถลดเกจท่าไม้ตายได้ 2 จุดเลย แล้วยิ่งถ้าเกิดศัตรูเริ่มหลังนะครับ ต้องบอกว่าเกจลดลง 2 จุดเนี่ยเรียกได้ว่าเกจไม้ตายเนี่ยเริ่มที่0เท่ากันเลยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูไม่กินอาหารเพิ่มเกจมานะสำหรับ skill อาเดนที่น่าสนใจนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น passive นี่แหละ ส่วนท่าอื่นๆนะครับ ค่อนข้างดูธรรมดาไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีท่าไหนที่ดูโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ก็ ไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดไม่อวยสำหรับตัวละครที่เข้ามาในวันนี้อีกตัวก็คือเจ้าหญิงอลิซาเบธนะครับ หรือว่าอลิซาเบธฟ้านั่นเอง ก็สำหรับเจ้าหญิงอลิซาเบธนะครับ ก็จะเป็นอลิซาเบธสาย heal นะครับ เหมือนกับอลิซาเบธแดง SR แล้วก็อลิซาเบธเขียวระดับ SSR ในตอนนี้เลยครับ ก็สำหรับความสามารถของเจ้าหญิงอลิซาเบธฟ้านะครับสำหรับท่าแรกเธอจะสามารถทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill debuff ได้นะครับสำหรับ skill debuff เนี่ยก็คือท่าที่มีหัวกะโหลกอยู่ตรงกลางนะครับ สังเกตได้ตรงนี้เลย ซึ่งใน rank ที่ 1 แล้วก็ rank ที่ 2 นะครับ จะทำให้ศัตรู 1 เป้าหมายไม่สามารถใช้ skill debuff ได้เป็นระยะเวลา 1 turn นะครับ ถ้าเกิดเป็น rank 3เนี่ยจะทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยต่างกันก็คือทั้งหมดไม่สามารถใช้ skill debuff ได้เป็นระยะเวลา 2 turn ครับ ต่อมาท่าที่ 2 ของเธอนะครับ เธอก็จะสามารถถอน effect debuff ของพวกพ้องได้ 1 รายนะครับ พูดง่ายๆก็คือรักษาอาการผิดปกตินั่นเอง ที่ rank 2 กับ rank 3 เธอจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่ม แล้วก็พร้อมกับทำให้ไม่สามารถได้รับ debuff ได้เป็นระยะเวลา 2 turn นะครับ ต้องบอกว่าเหมือนกับ buff ของอาร์เธอร์เลยนะครับ ส่วน ulti ของเธอนะครับ เธอก็จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับพวกพ้องทั้งหมด พร้อมกับ gen เกจท่าไม้ตายให้ 2 จุด เหมือนกับอลิซาเบธเขียวเลยนะครับ แล้วก็ passive นะครับสำหรับ passive เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจครับ คือเมื่ออลิซาเบธฟ้าเสียชีวิตนะครับ เธอจะสามารถล้างสถานะผิดปกติให้กับพวกพ้องทุกคนนะครับ นอกจากนั้นก็จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต พร้อมกับฟื้นเกจไม้ตายให้อีก 2 จุดด้วยครับสำหรับอลิซาเบธฟ้านะครับ ก็ต้องบอกว่า skill เนี่ยเป็นสาย support ค่อนข้างเต็มตัวนะครับ แน่นอนว่า damage เนี่ยแทบจะเรียกหาจากเธอไม่ได้นะครับ แถมการใช้งาน skill ของอลิซาเบธฟ้าต้องบอกว่าใช้งานค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าทั้ง skill 1 กับ skill 2 ของอลิซาเบธที่ rank 1 กับ rank 2 นะครับ มันจะเป็นเป้าเดียวหมดเลยครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เราจะต้องใช้ที่ rank 3 ครับ มันถึงจะส่งผลแบบ AOE นะครับทำให้การใช้งานจริงเนี่ยค่อนข้างลำบากครับ แล้วก็ถ้าดูจากดีไซน์ตัวละครนะครับ เหมือนกับว่าตัวละครตัวนี้น่าจะค่อนข้างเหมาะไปทาง pvp ซะมากกว่านะครับ ก็สำหรับคะแนนของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เรามาดูกันว่าอลิซาเบธฟ้าเนี่ยคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเว็บแรกนะครับของเกมวิทนะครับ คะแนนของอลิซาเบธฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 6.5 คะแนนครับสำหรับความสามารถในโหมดต่างๆนะครับของเว็บเกมวิทเขาก็ให้ในโหมดชั้นสูงนะครับ พวกบอสยากๆต่างๆเนี่ยได้เกรด B ครับ แล้วก็ pvp เนี่ยได้ B เหมือนกันนะครับ ส่วนการฟาร์มเนี่ยได้แค่เกรด C นะครับ แล้วก็ support เนี่ยได้เกรด C เช่นกันนะครับ ต่อมาเรามาดูอีกเว็บหนึ่งนะครับ เป็นของ Altermeta นะครับสำหรับ Altermeta คะแนนของอลิซาเบธเนี่ยจะอยู่ที่ 83 แต้มนะครับ ซึ่งเก่งระดับไหนเนี่ยก็จะอยู่ พวกเดียวกับหมวดกีล่าแล้วก็คิงอ้วนเขียวนะครับ ประมาณตรงนี้เลยนะครับสำหรับเว็บนี้ แล้วก็คะแนนโดยรวมในด่านต่างๆนะครับ ที่เขาให้ในเว็บนี้ เธอก็จะได้คะแนนเกรด A เพียงแค่หมวด pvp นะครับ ส่วนหมวดอื่นเนี่ยต้องบอกว่า C ล้วนครับ ก็หลังจากที่เราดูคะแนนโดยรวมนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้น่าเปิดขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เราสามารถ skip ได้อย่างง่ายดายนะครับ
ก็หลังจากที่เราดูความสามารถของอลิซาเบธฟ้าไปนะครับ
มันดูน่า skip มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นทางเกมเนี่ยเขาก็ฉลาดครับ คิดว่าพวกเราเนี่ยน่าจะรู้ความสามารถของอลิซาเบธฟ้ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คนอาจจะเปิดไม่เยอะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเขาเลยเอากิจกรรม Step Up เข้ามาด้วยนะครับสำหรับกิจกรรม Step Up คืออะไรนะครับ นั่นก็คือเวลาเราเปิด Gacha แต่ละทีเนี่ยเราจะได้แต้มสะสมนะครับ ซึ่งแต้มสะสมตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ ถ้าเกิดแต้มสะสมเราถึงที่กำหนดนะครับ โดยที่ Step Up ที่ 10 นะครับ เราก็จะได้รับการันตีอลิซาเบธตัวใหม่ไปเลยนะครับ 1 ตัว แล้วก็ของรางวัลแต้มสะสมเนี่ย มันก็จะมีสร้อยคอ SSR นะครับ 3 ชิ้น ถ้วย Awake ขั้น 5 6 ชิ้น ทั้ง 50 ชิ้น แล้วก็หินปลุกพลังขั้น 5 อีก 10 ชิ้นนะครับ แล้วก็ของพวกนี้เนี่ยจริงๆ เราหาได้จากในเกมได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องเสียเพชรเพื่อมาแลกของตรงนี้นะครับ ผมบอกไว้เลย ถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่วานจริงๆนะ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับสำหรับตู้อลิซาเบธฟ้านะครับ ผมแนะนำให้ skip ครับ รอไปเปิดตัวละครต่อๆไปจะดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปอัปเดต Patch Note เดี๋ยวผมก็จบเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ต้องบอกว่า ตอนที่ผมอัดเสร็จเนี่ยเซิร์ฟมันก็กำลังจะปิดพอดีนะครับ เหลืออีกเพียงแค่4นาทีเท่านั้น สุดท้ายนี้ผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ตู้อลิซาเบธฟ้านะครับ เราไม่ต้องเปิดนะครับ แนะนำให้ skip ข้ามไปก่อนนะครับ เก็บเพชรไว้ให้ดี
ก็สุดท้ายนี้นะครับ ตอนที่ผมกำลังจะทำคลิปจบเนี่ย ผมก็เพิ่งไปเห็นนะครับ มันจะมีเหมือนข้อมูลที่หลุดออกมาล่วงหน้านะครับ ว่าตัวต่อไปอีเวนต์ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นกิจกรรม collabo กับอนิเมะเรื่องสลามนะครับ แล้วก็ตัวละครใน 7 บาปอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่เพื่อนๆเดากันว่าจะเข้ามาในวันนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้ามา ซึ่งตอนนี้มันก็มีแบนเนอร์หลุดออกมาแล้วนะครับ แน่นอนว่าของที่หลุดออกมาเนี่ยมันก็อีกไม่นานนะครับ ก็น่าจะเข้าเซิร์ฟแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับย้ำอีกทีว่าเก็บเพชรของเพื่อนๆให้ดีครับ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ